สวัสดีค่ะหนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีกันย์ประจำวันที่ 14-20 พฤศจิกายน 2565 ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของความอ่อนโยนนะคะ ความเห็นอกเห็นใจ ความมีเมตตาในตัวเองมากขึ้นนะคะ ความรู้สึกของการเป็นฝ่ายให้นะคะ จะทำให้คุณมีความพอใจ มีความเติมเต็มในตัวเองมากขึ้นนะคะ เรื่องของการงานไม่เน้นมีปากเสียงกับใครนะคะ มีความพึงพอใจในภาระหน้าที่ที่ทำอยู่ การงานที่ได้รับมอบหมายนะคะ ก็จะมีความพอใจสามารถทำงานได้มากขึ้น ทั้งนี้นะคะ ยังพร้อมที่จะช่วยเหลือคนอื่น ไม่อยากสร้างปัญหาเพิ่มเติมนะคะ สำหรับสายศิลปะ สายบันเทิงนะคะ สายความคิดสร้างสรรค์ต่างๆ งานออกไอเดียสร้างสรรค์ผลงานนะคะ เป็นชิ้นๆนะคะ ก็ถือว่าถูกโฉลกในสัปดาห์นี้ เรื่องของการเงินนะคะ เป็นช่วงที่ใช้เงินทองอย่างคุ้มค่ามากขึ้น ไม่ฟุ่มเฟือยนะคะ รู้ค่าของเงิน มีความพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีนะคะ ทั้งเงินแล้วก็วัตถุต่างๆ เรื่องของสุขภาพมีความสมบูรณ์พร้อมในแง่ร่างกายและจิตใจ คนโสดสัปดาห์นี้นะคะ ความรัก อาจจะมีเกณฑ์พบรักที่ถูกใจนะคะ พบรักจากงานเลี้ยงสังสรรค์ หรือในกลุ่มของเพื่อนนะคะ ก็มีโอกาสสละโสดได้ ส่วนท่านที่มีคู่แล้วนะคะ ช่วงนี้ความรักราบรื่นไม่มีปัญหาอะไรนะคะ ไม่หวือหวาแต่มีความมั่นคงค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซี หรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ